สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศที่ผมถ่ายมาฝากกันนะครับ ก็คือมีลูกค้าชาวจีนนะครับมาทานอาหารที่ร้านเป็นประจำเลยนะ ก็คือว่า 1 ปีเนี่ยเขาจะแวะเวียนมาบ่อยๆ พอมาจันทบุรีนะครับเขาก็จะมาร้านอาหารของเราเนี่ยบ่อยมาก เพราะว่าเรามีวัตถุดิบที่สดใหม่มากๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ ภรรยาของผมเนี่ยเขาสามารถที่จะพูดคุยภาษาจีนกับลูกค้าได้ ก็เลยเป็นเอกลักษณ์นะครับที่ทำให้ลูกค้าชาวจีนเนี่ยเขาประทับใจแล้วก็ชอบมาร้านของเรานะครับ มาลองดูบรรยากาศกันนะครับ
什么？
鸡蛋炒饭，
蟹肉。
蟹肉炒饭，
也行，
鸡蛋炒饭也行，
也行。
蛋炒饭蛋炒饭，
要什么？蛋炒饭。
那一份我们四个人吃够吗？
够。
啊，那来一份
蛋炒饭可以。
要
炸的好吃。
鲈鱼要不要吃啊？
海鲈鱼是吧？炸，
这海的还是
炸的清蒸的
哎，他们鲈鱼好，他们海炸的鲈鱼好吃，他们泰国的。
那来一个
炸一个炸鲈鱼。
ปลากระพงทอดราดน้ำปลาตัวหนึ่ง你来看多大？可以来看了，
不会喷了。
很大的。
会泡沫吗？
799，799
799的。
对，799。
四只300，
四只300，
因为是活的。
70块钱，三六七十，
要不一人来两只呗。
一人不然帮我来八只吧。
来
八只去做什么？
就直接
生吃吗？
清蒸就好了，清蒸就好。
三只199。
199。
对，
来啊。
我们1公斤差不多7到8只。
那来1公斤。
1公斤拿去做什么？清蒸。
那个他得带你们
เป็นยังไงบ้างครับ บรรยากาศการรับลูกค้าของภรรยาของผมนะครับ บอกเลยว่าดีมากๆนะครับ ที่ว่าเราสามารถสื่อสารกับลูกค้าชาวจีนได้ และที่สำคัญผมไม่ต้องไปจ้างใครเพิ่มเลยครับ นี่แหละใช้แรงงานคนนี้ไปเลยแล้วกัน ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์เพจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็แชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ